ครับก็รู้สึกประทับใจมากนะครับก็มากกว่าที่คิดด้วยซ้ำไปตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะ ได้รับการบริการแล้วก็ แอร์ที่เสียงเงียบขนาดนี้นะครับ ก็สรุปก็คือได้มากกว่า ที่คิดครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างรินครับ
สวัสดีครับพี่สิงห์
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาเยี่ยมช่างรินถึงพานทองเลยนะครับเพราะได้ข่าวว่า วันนี้เราจะมีการ ใช้เทคนิคการติดตั้งแอร์ DC ในรถ camper กัน อันดับแรกต้องขอเรียนถาม ทางคุณรินว่าระหว่าง แอร์ AC กับ แอร์ DC นี้มีความแตกต่างกันยังไงครับ
หนึ่งตัว น้ำยา ส่วนแอร์บ้าน AC
ครับ
ใช้ R32
ครับ
ส่วน แอร์ DC จะใช้ R134A เป็นเหมือนน้ำยาแอร์รถยนต์ครับ ก็คือขับไปเปิดไปได้
ผมได้ข่าวว่าเวลาคนที่ติด แอร์ AC เนี่ย บางครั้งมักจะ ดูมีการสัมผัสตัวรถแล้วก็มีการดูดจี๊ดๆเนี่ย
ครับ
แนวทางแก้ปัญหาของ แอร์ AC นี่
AC Inverter จะมีไฟรั่วของตัวมันเองอยู่แล้ว อันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคว่าอย่าให้โดนโครงโดนอะไรครับ ส่วน แอร์ DC ไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นไฟฟ้ากระแสตรง
อ๋อก็คือตัว แอร์ เองเชื่อมกับตัว POWER BOX ที่เป็น DC เลย
ครับ
โดยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไฟ AC ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเรียนถามอีกข้อหนึ่งก็คือ แอร์ DC 12 โวลต์ กับ แอร์ DC 24 โวลต์เนี่ย แตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
ถ้าเป็นรุ่นที่กินวัตต์ power เท่ากันครับ
ครับ
ความเย็นก็ให้เท่ากันครับ เสียอย่างเดียวเราต้องเพิ่มขนาดสายทองแดงให้ใหญ่ขึ้น ราคา 12 โวลต์จะแพงกว่า 24
แล้วการให้ความเย็นล่ะครับ
ถ้า BTU เท่ากันเย็นเท่ากันเหมือนกัน ข้อเสียก็คือเพิ่มขนาดสายทองแดง ราคาก็จะสูงขึ้น
โอเคครับท่านผู้ชม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการติดตั้ง แอร์ DC กันนะครับว่าเป็นอย่างไร
ที่เราเห็นนี้ก็คือแอร์ชนิด wall type ครับ แบบรุ่นติดผนัง เป็น DC ไม่ใช่แอร์บ้านนะครับ อันนี้จะมีขนาดเล็กกว่าแอร์บ้านครับ และประหยัดไฟครับ การติดตั้งก็คือต้องติดในแนวดิ่ง อย่าให้เอียง ถ้าเอียงปุ๊บไอ้น้ำ ของแอร์จะไหลรั่วออกตามนี้เลยครับ
แล้วที่บอกว่าตัวนี้เป็น ชนิดที่ไม่มีแปรงถ่านยังไงครับ
ครับมอเตอร์ brushless ก็คือ เหมือนสว่านรุ่นใหม่ๆครับที่ไม่ต้องใช้แปรงถ่าน หรือ เปรียบเทียบที่มองเห็นก็คือสว่านรุ่นเก่าที่เสียบปลั๊กนะครับมันจะมีแปรงถ่านเวลาถ่านหมดเราก็ต้องถอดไปเปลี่ยน
แต่ตัวนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
ข้อดีที่ เป็นแบบนี้จะทำ
ทำให้รอบการหมุนการลด speed อะไรจะ smooth ครับ แล้วก็เงียบครับ
ตัวนี้กินไฟเท่ากับเท่าไหร่นะครับ24 โวลต์ใช่ไหมครับ
24 โวลต์กิน peak เลยก็ประมาณ27 22ถึง27 แอมป์ครับ
อย่างนี้ถ้าเราต่อเป็น AC เข้ามานี่ตัวนี้ก็สามารถจะมีตัวสลับให้ได้เลยใช่ไหมครับ
ก็ต้องแปลงครับแปลงจาก AC 220 เป็น DC 24 โวลต์ครับ ตอนนี้เรากำลังติดตั้งแอร์ DC ตัว wall type หรือตัวติดผนังนะครับ ตัวนี้เป็น 24 โวลต์
ครับ
ใช้แทนยางอะไหล่ครับ
อ๋ออันนี้ต้องติด
ครับ รุ่นนี้ข้อดีก็คือ
ไว้
ตัว แอร์เขา เติมน้ำยามาให้แล้วเราก่อนติดตั้งเราแค่
อืม
vacuum
อืม
ครับไม่ต้องมาเติมน้ำยาทีหลังครับ เหมือนรุ่นทั่วไปข้อดีแล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless ให้เสียงที่เงียบและประหยัดไฟครับ
อ๋อ
ครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือแอร์หลังคาเยฟูที่เราจัดโปรกันนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวพัดลม แผงคอยร้อนก็จะเป็นตัวมอเตอร์ brushless ครับ ภายในเปิดมาแล้วภายในประกอบด้วยสายไฟฟิวส์ ตัวคานเหล็กยึดแอร์ ตัวนี้ก็คือลม จาก แผงคอยเย็นนะ ก็คือทำการวน flow เข้าไปที่แผงเกิดความเย็น แล้วก็เป่ามาก็วนอย่างนี้ ส่วนตัวนี้แผงคอยร้อน เดี๋ยวเราจะมาแกะดู ตัว อุปกรณ์ด้านในตัวเครื่องกันครับ ตอนนี้เราได้ทำการ แกะออกมาจากกล่องแล้วครับเดี๋ยวเราจะเปิดดูภายใน กันนะครับ ในส่วนแรกส่วนหัวเนี่ยก็คือชุด แผงคอยเย็น และพัดลมจะอยู่ในนี้ ตัวนี้เขาก็จะติดฉนวนกัน ความร้อนได้อย่างดี ดูเรียบร้อยดูมีคุณภาพครับ ที่ขาดไม่ได้เลยจุดเด่นก็คือมอเตอร์ brushless ครับ ตัวนี้คือมอเตอร์ brushless วิธีดูแอร์ครับว่าเป็นมอเตอร์ brushless หรือไม่ ให้ดูตรงนี้ครับ ถ้ามอเตอร์ แปลงถ่านธรรมดาทั่วไปก็จะเป็นสายแดงดำบวกลบ แค่2เส้น แล้วก็จะเส้นใหญ่กว่านี้ อันนั้นก็คือจ่ายไฟ DC เข้าไปบวกลบ แต่ตัวนี้จะเป็นสัญญาณ รอบก็จะ smooth นี่คือมอเตอร์ brushless ตัวนี้ ทั้ง ตัวแบบติดผนังก็เป็นมอเตอร์ brushless เหมือนกัน ตัวนี้ตัวคอมเพรสเซอร์
ที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ตัวนี้เป็นคอม DC ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ DC ตัวนี้เป็น24โวลต์ครับ ก็จะมีระบุ ข้อดีของแอร์หลังคาก็คือ เราไม่มีการไป แว็กหรือไปเติมน้ำยาอะไรเลย เขา อัดและตรวจสอบมาตรฐานมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว มาถึงต่อไฟ ติดตั้งเจาะต่อไฟ จ่ายไฟ24โวลต์บวกลบแล้วก็ใช้งานได้เลย
ข้อดีอย่างคือการประหยัดหน้าที่ใช่ไหมครับเพราะว่าตัวนี้สามารถจะอยู่บน
ใช่ครับ
top หลังคาได้เลย
ครับ บนหลังคา
ทำให้ประหยัดเนื้อที่ในการใช้สอย
ครับ ครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือ POWER BOX รุ่นอัปเกรดพิเศษครับ จากรุ่นปกติจะเป็นอินเวอร์เตอร์ 5,500 วัตต์ peak ครับ รุ่นนั้นจะใช้ต่อเนื่องอยู่ที่ 2,000 วัตต์ ตอนนี้รุ่นลูกค้าอยากได้อัปเกรด เพื่อให้จ่ายไฟ AC ได้สูงขึ้นครับ จากรุ่น 2,000 วัตต์ต่อเนื่องเป็นรุ่น 5,000 วัตต์ต่อเนื่องแท้ครับ
ความแตกต่างระหว่างตัวส้มที่เราเห็นทั่วไปนั้นขนาดเท่าไหร่ครับ
2,000 วัตต์ครับ
2,000 วัตต์ใช่ไหมครับ
ส่วนความจุแบตเตอรี่ 8 กิโลวัตต์เหมือนกันครับ
อ๋อ โอเคครับงั้นลอง เทสระบบให้ผมดูนิดนึงครับ
เดี๋ยวเรามา เปิดเครื่องแล้วก็เทสเชื่อม ใช้เครื่องเชื่อมเหล็กได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเสียบใช้ไฟจากตัวนี้เลย
อ๋อ อ๋อตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์แบบลอยตัวเลยนะครับ
มาสัน เดี๋ยวเราจะทำการ test ให้เห็นเลยนะครับว่ารุ่นที่อัปเกรดแล้วสามารถใช้เชื่อมเหล็กได้จริงไหมมาดูกันครับ
ครับ อันนี้เราต่อกับอะไรครับเนี่ย
ตัวเครื่องเชื่อมครับ สำหรับ POWER BOX เครื่องนี้สามารถเชื่อมต่อมือถือดูผ่านแอปได้ด้วยการเชื่อมบลูทูธนะครับ เนี่ยครับดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้ 82% มาดูตรงนี้ก็ 82% เหมือนกัน ตอนนี้กระแส standby มีการเสียบใช้เครื่องไฟเครื่องเชื่อมอยู่นะครับ เดี๋ยวสมมุติเราจะทำการเชื่อมให้ดูนะครับมาดูกระแสสังเกตตรงนี้จะติดลบติดลบก็คือดึงไฟไปใช้จากแบตออกไปนะครับ เอาเลยเชื่อม นะดึงไปเป็น100 แอมป์เลยครับ การกระชากนะครับ ก็สรุปได้ว่าถ้าเราอัพขนาดอินเวอร์เตอร์ที่ใหญ่ขึ้นข้อดีก็คือใช้เครื่องไฟฟ้าได้ วัตต์สูงๆได้การทำกิจกรรมเกี่ยวกับ การออกไปงานก่อสร้างก็ได้เช่นกันเครื่องมือหนักๆครับ
ตัวนี้สามารถใช้กับเครื่องชงกาแฟได้ไหมครับ
สบายครับเครื่องชงกาแฟ
ชงกาแฟได
ครั้บ
ไมโครเวฟได้
ไมโครเวฟน้ำอุ่นบ้านได้
น้ำอุ่นบ้านได้ได้เป่าผมได้
ครับ ได้หมดเลย
โอเคครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้โปรโมชั่น 28,000 แล้วก็อัพอินเวอร์เตอร์อีก 5,000 เป็น 33,000 บาทครับ
ก็สามารถได้ แบบเครื่องนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ สเปคมันเป็น12ครับไม่ใช่12ลองจ่าย12เข้าไปดูก่อนครับถ้าไม่ทำงานก็เสีย
เดี๋ยวพี่รันไปอีก
อันนี้ก็ติดตั้ง POWER BOX รุ่นอัปเกรดเรียบร้อยนะครับก็ไว้ balance ตรงกลางรถ แล้วก็ แอร์ wall type หรือแอร์ติดผนังก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราได้การเปิด test ทดลองนะครับก็แอร์รุ่นนี้อย่างที่บอกครับจุดเด่นก็คือมอเตอร์ brushless เงียบมากครับ
เผื่อถ้าไม่ทันก่อนที่
เราทำการประกอบแบตเรียบร้อยแล้วครับ เราทำการตรวจเช็ค การขันน็อต busbar ต่างๆให้อยู่ในค่ามาตรฐานของเราเราไม่ได้ขันแบบกะไปนะครับก็คือมีเครื่องมือวัดครับ นะครับ น็อตทุกตัวก็จะเท่ากันครับ คือน็อตทุกตัวต้องเท่ากัน ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราได้ทราบถึงเทคนิค การติดตั้ง แอร์ DC นะครับ ทั้งบนหลังคาและฝาผนัง
ครับ
ถ้าเกิดท่านจะสนใจเนี่ยอยากทราบราคาโปรโมชั่นในช่วงนี้ครับ
ก็คือโปรโมชั่นของเราครับต้องซื้อคู่ถึงจะได้โปร1แบต 28,000 ครับ แอร์ 15,000 บาท
ครับ
ทั้งติดผนังและตัวแอร์หลังคาครับ
อันนี้คือพร้อมติดตั้งเลยใช่ไหมครับ
ยี่ห้อยี่ฟู่ ครับ พร้อมรวมติดตั้งแล้วครับ 43,000 ครับ
แล้วถ้าเกิด ผู้ดูจากช่อง Singha Channel นี่มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมครับ
ก็ถ้าเป็น FC ช่อง Singha Channel ครับก็โทรมาบอกว่าติดเนี่ยดูจากช่อง เป็น FC จากช่อง Singha Channel ครับก็โปรเราก็จะลดให้ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ
โอ้ครับท่านผู้ชมครับยังไง หลังจากดูคลิปนี้แล้ว รีบติดต่อเลยนะครับมีช่องทางอะไรในการติดต่อบ้างครับ
โทรเลยครับสายด่วนปรึกษาได้ ก็ 0984589767 หรือ Facebook รินแคมเปอร์แคมเปอร์แวน หรือโดยตรงทางเพจก็ได้ครับ R&P Power Box ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราได้รู้ถึงเทคนิคการติดตั้ง แอร์ DC แล้วนะครับ ทีนี้อยากทราบเงื่อนไขในการดูแลหลังการขายครับ
ก็ในส่วนของการรับประกันสินค้าครับตัวแอร์ เรารับประกันให้1ปีเต็มครับหลังจาก1ปีก็มีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยครับ ก็ดูแลกันตลอดครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณช่างรินมากเลยที่อย่างน้อยนะครับได้มาให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับคนดูนะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวไงช่างรินช่วยตอบนะ
ครับ
วันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณช่างรินมากครับ
สวัสดีครับ ครับผมครับพี่สิงห์